เกินต้านมากๆ น้องแองจี้ศิลปินเบอร์แรกค่าย TSM Academy ได้ครูคนเดียวกับ Lisa Blackpink train ร้องเพลงให้ จัดขึ้นเป็นปีที่ 2 แล้วค่ะสำหรับการประกวด The Star Model Thailand 2022 ซึ่งในครั้งนี้มีผู้เข้าประกวดให้ความสนใจเป็นจำนวนมากเข้าร่วมโชว์ความสามารถอย่างหลากหลาย ทั้งร้องเล่นเต้นกันแบบไร้ขีดจำกัดเลยทีเดียว ซึ่งครั้งนี้ค่ะ นอกจากจะเฟ้นหาคนรุ่นใหม่มากความสามารถแล้วทางสถาบัน TSM Academy ยังถือโอกาสเปิดตัวศิลปินเบอร์แรกของค่ายอย่างน้องแองจี้ แองเจลีนา จอห์นสันอีกด้วย โดยภายในงานค่ะน้องแองจี้ได้ขึ้นเวทีร่วมร้องเพลงแสดงความสามารถแรปเพลงเป็นภาษาอังกฤษ ให้กับแขกผู้มีเกียรติที่มาร่วมงานได้ฟังกัน โดยทางคุณเจสซี่มนัสนันบุญโตค่ะ ในฐานะผู้จัดงานการประกวดได้เผยเพียงสั้นว่ารู้สึกดีใจที่วันนี้น้องๆเนี่ยให้ความสนใจกันเป็นอย่างมาก และเข้าประกวดกันอย่างมากมาย ซึ่งคุณเจสซี่ค่ะยังได้เผยอีกว่ารางวัลชนะเลิศจะได้ถ้วยรางวัลสายสะพายและทุนการศึกษาที่สถาบัน TSM Academy ค่ะ ส่วนไฮไลท์ที่สำคัญของวันนี้เลยคงเป็นการเปิดตัวศิลปินเบอร์แรกของค่ายนั่นก็คือน้องแองจี้ แองเจลีน่า จอห์นสันวัย 8 ขวบ ซึ่งน้องตั้งใจฝึกฝนเป็นอย่างมากครูเอซึ่งเป็นอาจารย์ที่สอนร้องเพลงให้กับลิซ่าวง Blackpink ก็ได้สอนให้น้องอีกด้วยค่ะ ส่วนในปีหน้าจะจัดขึ้นวันไหนวันที่เท่าไหร่ ยังไงก็ติดตามกันได้เลยค่ะ รับรองว่ายิ่งใหญ่ไม่แพ้กันอย่างแน่นอนค่ะ
งานประกวดนะคะครั้งนี้ที่เราจัดขึ้นมาก็คือเป็นการจัดเพื่อให้เด็กๆได้โชว์ความสามารถการเดินแบบเต้นแล้วก็การแสดงแล้วก็ร้องเพลงนะคะซึ่งปีนี้เราเป็นจัดเป็นปีที่2แล้วค่ะครั้งที่2ทุกครั้งที่เราจัดเนี่ยเรา ทางเราก็จะมีการประกาศรับรางวัลด้วยก็คือทางเราก็จะ เชิญดารานักแสดงชื่อดังมา ร่วมในงานค่ะความรู้สึกที่เราได้จัดงานตรงนี้ค่ะก็คือเด็กๆเนี่ยที่ได้โชว์ความสามารถเราก็รู้สึกปลื้มแทนผู้ปกครองนะคะที่ว่าทาง ผู้ปกครองให้ความสำคัญที่ว่าเด็กๆได้มาโชว์ความสามารถเพื่อที่เหมือนจะการเป็นการที่เด็กๆได้รู้ว่าตัวเองมีความสามารถ talent อะไรซึ่งสามารถที่จะให้เด็กต่อยอดในวงการบันเทิงได้ซึ่งทางของเราเนี่ยได้เปิด Academy ของ TSM Academy นะคะที่ทางเราได้เปิดเนี่ยเพื่อที่จะส่งเสริมให้เด็กไทยอะค่ะมีความเก่งมีการโชว์และมีการฝึก ที่ถูกต้องซึ่งเราก็จะมีครูที่มีชื่อเสียงแล้วก็มีประสบการณ์ในวงการบันเทิงอะค่ะที่เข้ามาร่วมสอนในครั้งนี้ในการจัดโปรแกรมในครั้งนี้ ในส่วนของเงินรางวัลเนี่ยทางเราเนี่ยจะไม่ให้เงินรางวัลเนาะเพราะว่าเราต้องการเน้นให้เด็กอะที่ว่ามาประกวดชนะเนี่ยก็คือได้รับถ้วยรางวัลแล้วก็จะมีสายสะพายก็จะมีมงกุฎแล้วเราก็จะมี ให้คอร์สเรียนนะคะซึ่งเป็น เป็นไอดอลเรียนทั้งปีเลย ปีหนึ่งเนี่ยเราจะฝึกให้น้องเก่งในเรื่องของการเต้นเดินแบบการแสดงแล้วก็ร้องเพลง เพื่อที่จะฝึกให้น้องว่าจะน้องจะถนัดไปทางสายไหน แล้วเราก็จะเน้นให้น้องเพื่อที่ต่อยอดในเข้าวงการบันเทิงได้ในคนต่อไป ซึ่งของปีที่แล้วค่ะ ที่เราจัดเนี่ยน้องๆเขาก็เข้าสังกัดกันหมดแล้ว ใช่ ซึ่งน้องเขาก็ได้แสดงละครไปหลายเรื่องแล้วค่ะ ที่ว่าน้องๆที่ได้ที่หนึ่งอะค่ะ
เราภูมิใจขนาดไหนคะแม่เด็กที่เราปั้นมาแบบได้รับงานในวงการบันเทิงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็รู้สึกภูมิใจว่าเด็กๆที่เราได้ปั้นเนี่ยได้ไปโชว์ในทีวีได้ออกใน ความสามารถเนี่ยซึ่งเด็กๆซึ่งเด็กๆเหล่านี้ก็ต่อยอดไปว่าพอต่อไป ในอนาคตเนี่ยเขาก็สามารถที่จะเป็นดาราที่มีคุณภาพถูกไหมคะค่ะ
อย่างวันนี้นอกจากงานประกวดเด็กแล้วมารับรางวัลแล้วยังถือโอกาสเปิดตัวนักร้องในค่ายด้วย
ใช่ใช่ซึ่งการเปิดตัวนักร้องในค่ายเนี่ยเราก็จะมีน้องเองจี้อะค่ะก็คือเราจะเปิด เป็นเพลงฮอตที่จะมีครู เออะค่ะที่คอยสอนน้องตั้งแต่ช่วงที่น้องอยู่ที่อเมริกาก็คือสอนทาง ก็คือสอนทางออนไลน์เนาะประมาณกี่เดือนแล้วครูเอที่สอนทางออนไลน์
ครับ ปีครึ่งได้ครับ
ปีครึ่งที่ฝึกน้องมานะคะปีครึ่งแล้วก็ทางครูเอเขาเป็นคนจัดในการแต่งเพลงเนี่ยเดี๋ยวถามครูเอได้เลย
ปีครึ่งครับ แองจี้เนี่ยเป็นเด็กที่มี talent นะครับหมายถึงว่าตัวเขาเนี่ยมีความสามารถพิเศษอยู่แล้วอยู่ในตัวพอเวลาที่เขา ได้รับความรู้จากผมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการออกเสียงหรือว่าการ acting อะไรต่างๆเนี่ยน้องเขาจะเริ่มรู้สึกว่าซึมซับแล้วก็สามารถทำได้เลยค่อนข้างรวดเร็วนะครับก็ถือว่าเป็นเด็กที่มีความสามารถมากๆเลยครับซิงเกิลนี้เนี่ยผมได้ทำเพลงนี้ให้น้องด้วยนะครับแล้วก็ มีความรู้สึกว่าเด็กที่เราปั้นมาตั้งแต่ต้นเนี่ยได้ดูแลมาตั้งแต่ที่เขาเริ่มร้องเพลงเนี่ยจนถึงวันนี้เนี่ยเราก็ภูมิใจมากๆผมมีความฝันอยากให้เขาได้เป็นซูเปอร์สตาร์ <laughs> นะครับในอนาคตเป็นเพลงแดนซ์ที่มีกลิ่นอายแบบ EDM นะครับแล้วก็วิธีร้องของน้องเขานะน้องเขาจะเป็นคนที่ชอบ เพลงแรปนะครับเขาจะแรปเก่งมากเพราะฉะนั้นเนี่ยเพลงนี้เขาจะมี แรปค่อนข้างเยอะนะครับผม
ก็คือแรปเป็นภาษาอังกฤษหมดเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นภาษาอังกฤษทั้งหมดเลยครับ
กินหมดเลยใช่
เพลงก็คือภาษาอังกฤษ
ครับ
น้องแองจี้อยากจะบอกอะไรแฟนๆไหมลูก
ขอบคุณค่ะ
เออ
น้องแองจี้ฝากเพลงหน่อยเพลงเราจะดูได้เมื่อไหร่อะไรยังไงคะ
Say something without your song, okay, to the people.
What?
ยูพูดอะไรก็ได้ที่อยากบอกให้ทุกคนว่าน้องว่าเรนจี้ออกอัลบั้มเพลงใหม่เพลงฮอตอะเป็นยังไงรู้สึกยังไงร้องอะไรอย่างเงี้ย
I feel really happy singing it.
พูดดังๆลูก
Because
พูดดังๆ
louder, speak louder.
I feel really happy when I sing this song because it's a really good song and I like it Every time I hear it, I want to dance because I just like the song. It's really good.
เอาคุณแม่ค่ะย้ำอีกทีนึงถ้าใครอยากจะฟังเพลงน้องติดตามน้องอย่างเงี้ยได้ทางช่องทางไหนบ้าง
ก็สามารถติดตามน้องในช่องทางเฟซบุ๊กของน้องนะคะก็คือชื่อว่าแองเจลีน่าถ้าเกิดไปทาง YouTube ก็จะเป็น แองเจลีน่าจอห์นสันค่ะ
แล้วถ้าอยากติดตามแบบข่าวความเคลื่อนไหวของ Academy ของคุณแม่ล่ะคะ
ก็จะติดตามได้ที่ The Star Model Thailand ค่ะใช่